สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sleepingp วันนี้เราอยู่ในเกม Cat Cafe Manager เรา มาเป็นผู้จัดการ ร้านคาเฟ่ แล้วก็มีน้องเหมียว เราจะมาช่วย ทำกิจการให้กับ คุณยายของเราที่เคยเปิดร้านอยู่ที่นี่นั่นเองเรามาลุยกันเลยว่าในเกมนั้นจะเป็นอย่างไรอยู่เกมกันเลย เราได้เดินทางมาจากเมือง มาที่ Cattle Wallway เป็นเมืองเล็กๆอยู่นอกเมืองที่ถูกซ่อนอยู่ จากเมืองใหญ่ เมืองเล็กๆคุณ จำไม่ได้ว่า จำเมืองนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ๋อเพราะว่าตอนนั้นเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ มีให้เลือกนะว่าแม่มักจะคิดถึงที่ที่นี่ตลอด ไม่พ่อก็ไม่เคยลืมว่าที่นี่มันดียังไง เอาคุณแม่ละกันเนาะ เป็นนี่คุณยายอยู่ที่นี่เมื่อตอนที่เราได้จากไปอ๋อโอเค มาช่วยดำเนินกิจการธุรกิจกัน เรามาถึงแล้วไม่เห็นมีตึกอะไรเลยนี่ อ๋อมีผู้ชายตัวใหญ่อยู่ที่พื้นที่ของเราโอ้ วิขาเขาแบบวิ ขาเขาใส่ขาเทียมนี่นาแล้วก็ดวงตามองมา ทำอะไรที่นี่เนี่ยยายของฉันส่งจดหมายมาให้ฉันมาที่นี่อ่ะ โอ้เธอเป็นหลานของเนียนเนียนหรือน้องเหมียวเหมียวนั่นแหละเนียนก็เป็นเสียงแมวอ๋อยายของเราชื่อเนียนเนียนเนียวเนียวเนียวอย่างเงี้ยอ๋อฉันรู้แล้วขอโทษนะที่ทำให้กลัวโอ้คุณปู่ ฉันบอนเนอร์เป็นเพื่อนคุณยายของเธอ ฉันไม่รู้ อ๋อดูแลน้องแมว ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเจ้าหนูชื่ออะไรล่ะ ดูดีจังนะเรามาตั้งชื่อของเรามีชื่อน้องคิทเทนเราเอาชื่อคิทเทนนี่แหละน่ารักดี นี่อะไรทรงผม มีผมยาวด้วย โอ้ทรงแอฟโร ทรงหยัก โอเค โอเคผมยาวดีกว่า มีเลือกสีผมด้วยแหละทุกคน ผิวแดงๆเข้มๆนี้ละกันโอเค ดูสิ ตาเหมือนยายเธอเลยนะ อ๋อเหยียนมักจะพูดถึงเธออยู่บ่อยๆ บอกว่า ตอนเด็กๆเธอก็เหมือนเราอ่ะเราเหมือนตอนเธอนี่อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกับแบบทักษะติดตัวทุกคน อันนี้ทำอาหารบวก2มีโอกาสใช้วัตถุดิบน้อยลง อันนี้ดูแลแมวบวก2ให้ปลดปล่อยความเครียด สำหรับแมวบวก1นี่อะไร อันนี้บริการบวก2ทำให้ลูกค้ารู้สึก ผ่อนคลายนั่นเอง เอาอะไรดีนะ เอาอันนี้ดีกว่าเนาะทำอาหารเราจะได้ใช้วัตถุดิบน้อยลงโอเค โอ้ ดังนั้น จดหมายเน้นบอกว่าทำไม ได้บอกไหมว่าทำไมเธอจะต้องมาที่นี่ มา สร้างคาเฟ่แมว ให้คุณยาย ฉันรู้แล้ว ให้ฉันช่วยนะฉันจะช่วย เซต อย่างแรกก็คือ ตั้งชื่อร้านนั่นเอง ชื่อเขาให้มาคือน่ารักดีนะ Cat in the Kettle โอ้แมวน้อย โอเคเอาชื่อของเขานี่แหละน่ารักดี เอาเป็นชื่อที่ ฉลาดมากเลย โอเค เราได้ยินเสียงน้องแมว โอ้นี่ไงน้องแมว3ตัวโอ้ ออกมาจากต้นไม้โอ้มี เจ้าแมว ในเมืองนี้นี่คือ เป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะรับเลี้ยงน้องแมวอ่ะ อ๋อ เขาจะให้แมวเรามาด้วยนะเนี่ย ก็เอาเลือกแค่ตัวเดียวก่อนนะตอนนี้ พอเราขยายคาเฟ่แล้วค่อยรับเลี้ยงเพิ่มโอเคได้ มีให้เลือกด้วยนะวันนี้น้องแมวนอน Clean Cat มักจะทำความสะอาด ตัวเองโอเคเอาที่เหลือไม่ทำเหรอชิล โอ้ทำให้รู้สึก ความเครียดลดลง อันนี้ก็คือ น้องแมวกินอาหารน้อยลง เจ้าสีส้มละกัน คนให้คนเครียดน้อยลง เอสราชื่อเพราะดีเอาชื่อตามเขาเลย เอสรานี่อะไรชนิดของลูกค้าเหรอ โอเคได้ อ่าฮะดูเหมือน มันจะเชื่อเธอนะเจ้าแมวน้อยนี่ โอเค เหมือนคาเฟ่จะ อ๋อไอที่เราไม่เห็นร้านนี่เพราะว่าโดนพายุพัดไปทำให้พังหมดเลยอ๋อโอ้คุณปู่คนนี้ช่วย เก็บ เฟอร์นิเจอร์บางอย่างให้เราไว้ตอนที่ถูก พายุพัดโอเคขอบคุณมากคุณลุงใช่แล้วต้องการเก้าอี้มากกว่านี้สามารถซื้อได้ที่ร้านกับ Decoration In ที่เมืองนะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คกันทีหลัง เอาละขอให้โชคดี การทำร้านคาเฟ่ เรา มาสร้าง นี่ไง เรามา นี่ทางเดินโอเค สร้างทางเดินก่อนละกันเนาะ แต่ทีนี้ก็ มาเอาพื้นสีนี้นะ โอเค สร้างร้าน ทีนี้เราก็ พอสร้างร้าน โอ้ไม้เราหมดเราได้แค่นี้เองเหรอทุกคนเดี๋ยวมา เราก็มี นี้น่าจะเป็นที่นอนน้องแมว อาหาร โอเค ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วมา โอ้ลูกค้าเรามาแล้วทุกคน ทำไงเอ่ย ลูกค้ามาแล้ว โอเค เขามากินน้ำเปล่าไปเลยจ้าคุณลุงอร่อยไหม มีอะไรให้รับใช้ไหมจ๊ะ นี่น้องแมว โอ้แมวช่างน่ารักจริงๆคุณลุงรับอะไรดีขอน้ำเปล่าแก้วนึงนะ ได้ค่ะเอาไปเลย นี่จ้าน้ำเปล่าค่ะคุณลุง น้องเหมียว นี่โอ้พอใจมากเลย คาเฟ่เปิดใหม่ดีมากเลยนะ อุ๊ยน่ารักจัง มาคุยหน่อยสิจ้าสวัสดีจ้า
Oh, hey.
โอ้สวัสดีจ้า โอ้ ฉันตื่นเต้นมากเลยที่ได้เจอคิทเทน ฉันคาร่าลาล่า ลอล่า เรียกฉันว่าคาร่าหรือลอล่าก็ได้นะโอเค อ๋อเป็นคนดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไรของเกี่ยวกับสัตว์โอเค มีทั้งอาหารน้องแมว กล่องจดหมาย หวังว่าจะเจอตอนมาซื้อของนะ ขอบคุณคาร่า คิทเทนเข้าใจว่าอ๋อ เกี่ยวกับแม่มดเหรอเกี่ยวกับ เขามาบอกเกี่ยวกับว่าของที่ใช้ซื้อใช้ nectar อ๋อถ้ามีเยอะเราก็สามารถซื้อ อ๋อไว้ใช้กับ ร้านขายอาหาร ลูกค้าประเภทนี้ประเภทแม่มด ก็คือใช้ตัวเราจะได้ตัวนี้มา เป็นเหมือนเงินน่ะทุกคน แล้วก็ไอตัวเนี้ยเราใช้ไว้สำหรับ ตลาดขายอาหาร หลังจากรับแล้วเราสามารถไปซื้อ อ๋อวัตถุดิบแล้วก็รายการอาหารได้โอเค ถ้าอยากได้อาหารใหม่หรืออะไรเงี้ยเราสามารถใช้ อ๋อ ให้โฆษณา มีการโฆษณาเฉพาะ ลูกค้าเฉพาะกลุ่มได้ด้วยนะทุกคน โดยใช้อีตัวนี้โอเค ไปเยี่ยม ฉันจะมาเยี่ยมน้องแมวบ่อยๆโอเคจ้าคุณแม่มดน้อยลอล่า คาร่าลอล่า โอเคเดี๋ยวไปดูซิ นี่ มีเฟอร์นิเจอร์นี่ไงร้านค้า เราใช้พวกนี้จริงด้วยนะ โอเค ขนมปัง เราใช้ขนมปัง ซื้อไป โอเค เดี๋ยวนะ มีทำความสะอาดด้วยนี่ เอาไปเลยขนมปังจ้า เสิร์ฟแล้วเอาไปเลยจ้าคุณลุง โอ้ดูสิทุกคน น้องแมวก็แบบว่า ลูกค้าดื่มน้ำไป ก็พอดื่มน้ำกินขนมเสร็จก็น้องแมวก็จะไปผ่อนคลาย โอ้เป็นที่ดีมากเลยขอบคุณนะขอบคุณจ้า คุณลุงโอเคเสิร์ฟน้ำเอาไปเลย จัดไป มาเสิร์ฟแล้วเชิญดื่มจ้า นี่น้องเหมียว คุณลุงยิ้มเลย โอเคนี่ไงวิธีการดูอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคน้องเหมียว จัดไปทุกคน โอ้ หลังจากดื่มน้ำคุณลุงก็โอ้เยี่ยมไปเลย คุณลุงไปแล้ว อ๋อตอน เรียบร้อยแล้วเราได้ยินเสียง แมวข้างนอกร้าน เมื่อเราเปิดประตูแล้วก็เห็น แมว ตัวดำๆ โอ้ แมวสีดำ ดูลึกลับโบราณ ได้นั่งอยู่ข้างหน้าคาเฟ่ของเรา แล้วก็มองมาที่เรากับตาสีเหลือง ตาดวงสีเหลืองใหญ่ๆสวัสดี สวัสดีจ้าโอ้ไม่ตกใจเลยใช่ไหม โอ้ เธอก็เหมือนกับ ยายของเธอเลยนะ ฉันเซอร์ไพรส์มากเลยที่เจอ คาเฟ่แมวเปิดอ๋อเปิดธุรกิจอยู่ที่นี่ โอเค โอ้ แมว แต่เลือกที่นี่ เพื่อเป็นที่พักพิงที่นี่โอเค อุ้งมืออุ้งเท้าของพวกเขานั้นนุ่มมากใช่ใช่น้องแมวน่ารัก มีบางอย่างให้เธอไปดู ตามฉันมา อันนี้เหรอเป็นอ๋อศาลเจ้า เราตามแมวสีดำ มาที่ นี่ โอ้มันอยู่ในที่ที่ลึกลับในป่า เราก็เห็น ศาลเจ้าโบราณ ลองดูนะ ดีไลท์เป็นพลัง ของศาลเจ้านี้ อ๋อ คืออะไรอ่ะ เราใช้ตัวนี้ในการอธิษฐาน เพื่อให้ได้สิ่งที่เราขอเหรอ อะไรคือศาลเจ้า หัวเราะใส่เราอีก จะบอกอะไรให้เรื่องเล่าให้ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าที่นี่มีพลัง เราสามารถพาน้องแมว อยู่กับน้องแมวได้อ๋อสามารถขอสิ่งต่างๆขอพลังขอเกี่ยวกับน้องแมวหรือเกี่ยวกับตัวเราเองอะไรสิ่งเล็กๆต่างๆเราสามารถขอพรได้ที่นี่ได้แหละ โอ้ ได้รับผลประโยชน์มากมาย ให้กับคาเฟ่ของเราและก็น้องแมวของเรา เริ่มต้นโปรเจกต์ของตัวเอง แล้วพอมันครบเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องให้หัวใจตัวนี้เต็มโอเค ทำไมไม่ลองเริ่มดูล่ะ ไหนสิ อ๋อมันเหมือน skill อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน้องแมว เพิ่มน้องแมว อ๋อ unlock ของสิ่งของ โอ้ งั้นเรามา นี่ก็สิ่งของอันนี้ โอ้เราสามารถ จ้าง ลูกจ้างได้เอานี้ดีกว่า ให้คนมาช่วยงานเราดีกว่าโอเค อันนี้ข้ามไปตอนเช้า จัดไป อ๋ออันนี้มันก็จะบอกว่าทุกวันเราได้ลูกค้าเท่าไหร่ลูกค้าพึงพอใจไหมอะไรอย่างนี้ โอเคอ๋อหัวใจก็คือได้จากลูกค้านี่เองทุกคน อ่ะทำต่อ วันต่อมา มีอะไรไหมไม่มี โหกว้างเหมือนกันนะทุกคน เอาอะไรคะคุณพี่ ได้ อ๋อนี่ไง การเทรนโอเค เราทำอาหาร เสิร์ฟดีกว่าเอาเสิร์ฟด้วยเราจะได้เสิร์ฟได้เร็วๆอร่อยไหมคะขนม ขนมม้วนๆนี่อะไรนะของยี่ห้ออะไรนะ พาสอะไรสักอย่างอ่ะ คุณลูกค้ามีอะไรหรือคะ ใช่โอ้ฉันหวังว่าจะบอกว่างานคือทำให้ฉันมี แรงบันดาลใจ โอ้ขอบคุณมากเลย เฮ้ยไม่เป็นมีปัญหาหมายความนั้นจริงๆฉัน ฟิลเล่ อ๋อถ้าเป็นคนทำเพลง ไม่ใช่เพื่อเงินหรอกนะ เยี่ยมเลยแล้วเจอกันใหม่นะ โอเคคุณลูกค้า อ๋อเราสามารถโทรหาพวกเขาได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ ต้องไปซื้อกาแฟ นี่ไง ถ้ากาแฟเราก็ต้องซื้อกาแฟ แล้วก็กาแฟ โอเค เดี๋ยวนะ กาแฟ จัดไป นี่ได้แล้วจ้าซื้อกาแฟมาให้แล้วเด้อ เชิญจ้า น้องแมวน่ารักจัง อร่อยไม่สู มันก็เป็นเกมที่ผ่อนคลายดีนะทุกคน โอ้ลูกค้ามาอีกแล้วคุณลุงหนวดสีชมพูสวัสดีจ้าเอาน้ำเนาะได้เลยนี่จ้าน้ำ โอ้เจ้าแมวขอบใจนะไปก่อนเด้อ คุณผู้หญิงเอาอะไรดีคะ เอา ขนม โอเคเชิญจ้ากินเอาให้อร่อยนะ น้องเหมียว เมียวเมียวอุ้ยมีเราต้องมาดู ทำความสะอาดข้างนอกด้วยเหรอ ใครมันทิ้งเรี่ยราดเนี่ยมันไม่ดีเลยนะตีมือเลย ได้เอาขนม เชิญจ้า ขนม อยากกินอยู่เหมือนกันนะน่ากินอยู่นะทุกคนโอเคไป โอ้เยี่ยมเลยนะ เช้าแล้วทุกคน นี่ไงที่เราขอไว้ว่า อยากจ้างลูกจ้างคือเราก็ต้องรอให้มันเต็มร้อยก่อน ต้องขายไปสักพักหนึ่งนะทุกคน โอ้ดูสิอุ้ย คุณลุงมา คุณลุงมีอะไร โอ้โห ว่าไงคุณลุง ฮัลโหล คิทเช่น ฉันมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงแล้ว ทำงานหนักมากเลยแต่ว่าฉันก็อยาก ให้คุณยายภูมิใจ โอ้เป็นความฝันที่จะช่วยน้องแมว ก็ดีขอบคุณ ที่ช่วยนะโบนเนอร์ เราต้องการทำให้คุณยายภูมิใจเพราะเรามาเพราะคุณยายบอกเราไง โอเค ก็เข้ากับน้องแมวดีนะ ของคุณลุง กิน โอเค ถัดไป ซื้อมาแล้วเอาไป เอ้า อ๋อหมดเวลาก่อนฉันยินว่าเมืองนี้ มี รถ อ๋อฉันได้ยินว่าในเมืองมีรถมากกว่าที่เมืองนี้ โอ้ ฉันว่าฉันคงต้องใส่ เครื่อง กันเสียงรบกวน อุ๊ยน้องแมว level up โอ้น้องแมวก็ level up ได้ เอาอันนี้ดีกว่าเพราะว่าคุณลุงที่กินน้ำเปล่ามาบ่อย อีกนิดเดียวเราก็จะได้ พนักงานมาช่วยเราแล้วเนี่ย ว่าไงอุ้ย นี่ไงได้แล้ว มาดูกันอันนี้เนาะบอร์ด look for job พ่อของฉันเป็นเจ้าของบาร์ ดังนั้นฉันรู้ว่า อ๋อฉันมักจะอยู่กับรอบๆเขา เสิร์ฟโอเค บาร์เฟอร์นิเจอร์ฮิปสเตอร์โอเค จัดไป มา เรามา ดู นี่ พนักงานเราจะช่วยยังไงเลยพนักงานเหมือนเราเลยเด้อเป็นฝาแฝดที่พลัดพรากกันหรือเปล่า ดูสิ โอ้นี่ไงโอเค โอ้อัตโนมัติเลยเนี่ย สุดยอด จบแล้วโอเคเรามา ปรับปรุงร้านกัน โต๊ะตัวนี้ ไว้ฝั่งนี้ละกัน นั่งสองคน โอเค มีไว้ฝั่งนี้ จัดไป ไป อู้ เช้าแล้วเอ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 อุ้ยพ่อหนุ่มหล่อนี่ใครกัน ใส่แว่นมาเลยเชียว คุยสักหน่อยสิว่าไง โอ้ว่าไงคนแปลกหน้าที่มาในเมืองแคสเตอร์วอล เก็บน้องแมวจรจัด อ๋อตัวหนึ่งไว้ใต้หลังคา อะไรเนี่ย เหมือนหนุ่มจีบเลยอ๋อต้องอ๋อคนลูกค้าประเภทนี้ business โอเค อ๋อเขาจะให้ทองเราจัดไปประเภททองได้ โอเค ก็คือมาเปิดตัวลูกค้าหลายๆประเภทนั่นเนาะ โอเคกาแฟ เอาไปเสิร์ฟเลยจ้ะ เราก็ลืมว่ามีลูกค้าเอ้ยมีพนักงาน อันนี้ยังน้อยอยู่ เปิดตัวค่อยๆเปิดตัวลูกค้าที่ละคนโอเค บ๊ายบายขอบคุณที่มาอุดหนุนเด้อแล้วเจอกันใหม่ น้องแมวเพิ่มดีกว่าทุกคน น้องแมว จะได้มาช่วยกัน อันนี้เราซื้ออะไรได้ไหม หน้าต่างมีที่มีดอกไม้ นี่ไงเก้าอี้ มีโต๊ะสี่เหลี่ยมด้วยอ่ะ เอาเก้าอี้ก่อน เยี่ยมเลย เพิ่มเก้าอี้ก่อน ไป อันนี้ ไว้นี่แล้วกัน แล้วก็อาหารน้องแมว ไว้ก่อนนะ <laughs> งั้นเรามาหาน้องแมวกัน ไป ไหนอะน้องโอ้ยมีคนทิ้งเปลือกกล้วยไว้นี่อีก บ้าบอมากเลย กินกล้วยแล้วก็ทิ้งเอาไว้นิสัยไม่ดีตีมือเลยนะโอ้คุณลูกค้าเชิญจ้า อุ้ยน้องแมวมาแล้ว นี่ไง โอ้ ต้องล่อ แล้วไงต่อ กด ทำให้พวกเขาเชื่อใจ แมวกินแล้วแล้วที่ไงต่อ อ๋อเราสามารถเลือกน้องแมวได้ อันนี้ธุรกิจเหรอ มีพังด้วยอ่ะ ตอนนี้เรามีแค่ คุณคนนี้ เอาตัวนี้ดีกว่าเราต้องการ แม่มดเยอะๆ อ๋อมันไม่ใช่ครั้งเดียวทุกคนต้องล่อมาทุกวันนะดิเดี๋ยวพอปิดร้านเรามาเปลี่ยนเก้าอี้กันทุกคน โอเคมา เปลี่ยนเก้าอี้กัน นี้เป็นเก้าอี้เก่า โอเค ข้ามเลย ดึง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  ไป มีน้องแมวมาหาเราทุกคนมา เรามาลูบอุ๊ยมีพ่อหนุ่มพังมา ตัวนี้ เรามาลูบตัวนี้ น้องเหมียวโอ้ยังเหลืออีกรอบหนึ่ง มา ว่าไงพ่อหนุ่มโอ้ผมเขียวมาเลย โอ้ง่ายตัวเด็กใหม่โอ้ คุณ ทำอะไร รู้ไหมคนทำยังไงเมื่อจะคุยกับฉัน เมื่อผู้คนเปิดปากพูดออกมา ก็พูดแย่ๆกับฉัน ฉันเวล อ๋อ ไม่ต้อง แนะนำตัว โอเค อ๋อ คนเขาไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบรูปลักษณ์แบบนี้เท่าไหร่ได้แล้ว ฉันเป็นพัง อ๋อ คนประเภทนี้ ค่อนข้างเจ๋งเลย ฉันกับ พวกของฉันเนี่ย มีเงินน้อย แต่ว่า เรามี อ๋อ ได้ไหม ก็คือ ถ้าเราจะขยายร้านเราต้องพึ่ง ลูกค้าประเภทนี้นะทุกคน เอ้า ค่อยคุยกับเขาใหม่ โอเค ขอบคุณคุณเออร์เวล โอเค ไปเรื่อยๆทุกคน อุ้ย น้องเหมียวฉี่อีกแล้ว น่าตี น่าตี อ๋อ เรามา up level ให้ลูกค้า คนงานเรากัน โอเค ทำอาหาร น้องแมว level up มา อุ้ย โอ้ business กับปลา เอา business ดีกว่า เพราะว่าเราต้องการหาตังค์ ไป ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า คาเฟ่แมวของเราจะเป็นยังไงต่อไป บ๊ายบายทุกคน